ข่าวแรกเราจะไปเริ่มกันที่ข่าวที่น่ายินดีสำหรับคนไทยนะคะ หลังจากที่ตามลุ้นตามเชียร์กันเมื่อช่วงบ่ายสามบ่ายสี่ที่ผ่านมานะคะ ในที่สุดค่ะน้องเมย์รัชนกอินทนนท์ก็สามารถคว้าแชมป์แบดมินตันระดับซูเปอร์ซีรีส์พรีเมียร์รายการมาเลเซียโอเพ่น สองพันสิบหก ได้ค่ะ หลังตบเอาชนะไท่ซื่อหญิงจากไต้หวันค่ะ แบดมินตันระดับซูเปอร์ซีรีส์พรีเมียร์รายการมาเลเซียโอเพ่น สองพันสิบหก ที่ประเทศมาเลเซียหญิงเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศน้องเมย์รัชนกอินทนนท์มือสี่ของโลกที่เพิ่งเอาชนะหวังยี่ฮานคู่ปรับตลอดกาลจากจีนมาในรอบตัดเชือกก็มาพบกับไท่ซื่อหยิงมือเก้าของรายการจากไต้หวันนะคะ ปรากฏว่าน้องเมย์ยังรักษาฟอร์มเก่งจากรอบที่แล้วตบเอาชนะไท่ซื่อหยิงไปได้สองเกมรวด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้าค่ะ
Oh,
นี่นะคะคว้าแชมป์รายการนี้ไปครองได้สำเร็จพร้อมรับเงินรางวัล
unbelievable. And
หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท
Ratchanok
ซึ่งทำให้น้องเมย์คว้าแชมป์ระดับสูงสุดของวงการแบดมินตันได้เป็นรายการที่สามในปีนี้
Intanon wins back-to-back Super Series titles, following on from India
ต่อจาก Thailand Open ในระดับกลางปีโกล
last week.
Yonex Sunrise India Open ในระดับ Super Series และล่าสุดค่ะมาเลเซีย
Now takes the Premier Super Series
โอเพ่นใน ระดับ Super Series Premier นะคะ
title here in Malaysia.
โดยยังทำให้น้องเมย์เก็บเพิ่มอีก
Two
หนึ่งหมื่น หนึ่งพันคะแนนในการจัดอันดับ
Super Series titles in consecutive weeks, first in India, now here
โลกในสัปดาห์หน้าค่ะ และมีโอกาสขึ้นไปรั้งมือสองของโลกตามหลังคาโรลิน่ามารินมือหนึ่งของโลกจากสเปนเพียง
in Malaysia.
สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะเข้ารอบชิงนะคะ
แค่คนเดียวนะคะ
ก็
โดยหลังจบการแข่งขันน้องเมย์ก็ได้ฝากขอบคุณคนไทยทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เสมอจนคว้าแชมป์มาได้
ชนะไปค่ะก็เป็นคว้าแชมป์ที่สองของ อาทิตย์ ของอาทิตย์ที่แชมป์ค่ะ แล้วก็
พร้อมกับตั้งเป้าทำผลงานให้ดีในรายการสิงคโปร์โอเพ่นที่จะลงแข่งขันในวันที่สิบสองเมษายนนี้ค่ะ
แชมป์นี้ก็ขอมอบให้กับ เอ่อวันวันสงกรานต์ค่ะ วันปีใหม่ไทยอะค่ะก็อยากให้ทุกคนเล่นน้ำกันอย่างระมัดระวัง แล้วก็เล่นน้ำกันอย่างให้ประหยัดนะคะ แล้วก็ครั้งนี้เมย์ก็ทำผลงานได้ค่อนข้างจะดีค่ะ แล้วก็อาจจะขึ้นเป็นมือสองของโลกค่ะ ก็อยากให้ทุกคนคอยให้กำลังใจเมย์ต่อไปเพราะว่ารายการต่อไปของเมย์ก็จะเป็นรายการสิงคโปร์ในอาทิตย์หน้าค่ะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามผลงานของเมย์นะคะ ก็ก็อยากให้กำลังใจพวกเราค่ะนักแบดมินตันทีมชาติไทยต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวลุ้นกันต่อในสิงคโปร์โอเพ่นนะคะ ซึ่งรอบนี้ก็น่าจะพกความมั่นใจ พกกำลังใจไปมากขึ้นหลังจากที่คว้าชัยชนะในครั้งนี้ไปได้นะคะ ถ้าเกิดชนะอีกคว้าแชมป์มาได้อีก ก็จะได้เป็นทริปเปิลแชมป์ซูเปอร์ซีรีส์เลยนะคะ ขยับ